สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับจินนี่เบาะแสหมอลำเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะบอสบิ๊กค่ะได้ออกมาประกาศบอกแล้วนะคะ วันที่ 16 นี้นะคะ ทางกลุ่มปิดค่ะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะน้องอาอายสกุณพรนะคะมาเองกับมือเลยค่ะ บอกเลยว่าน่าติดตามมากๆค่ะ โดยทางบอสบิ๊กเนี่ยก็คือประกาศออกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะก็เลยบอกว่า โอ้ยดีใจมากไม่คิดว่าน้องจะมาที่นี่ได้นะคะ 16 กรกฎาคมนี้เข้ากลุ่มเลยเด้อนี่นะคะพี่น้องคะรอตามเชียร์ได้เลยนะคะสำหรับน้องอาอายสกุณพรค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นแขกรับเชิญนะคะ ในวันที่ 16 กรกฎาคมโตเกียว live stream EP ที่ 20 ค่ะ แล้วก็ศิลปินรับเชิญนะคะ ก็คือน้องอาอายสกุณพรนั่นเองตัวเป็นๆเจอแน่นะคะ คุณผู้ชมค่ะรับรองได้เลยว่าแฟนคลับแม่ยกเนี่ยเตรียมคล้องพวงมาลัยกันเต็มคอกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมค่ะเตรียมไว้เลยนะคะ มาลัยน้ำใจพวงใหญ่ๆนะคะไว้เห็นน้องอาอายนะคะ พี่น้องค่ะ บอกเลยว่าต้องตามเชียร์นะคะ พี่น้องวันที่ 16 นะคะ EP ที่ 20 ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ พบกับน้องอาอายสกุณพรนะคะ หลายคนก็คือรอติดตามแล้วก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆค่ะ น้องอาอายมาแล้วดีใจแท้น่ารักมากว่าสันพี่น้องแม่แม่จะจอบดูหน้าออฟฟิศนะจ๊ะนี่นะคะ หลายคนก็คือรอติดตามนะคะ คุณผู้ชมค่ะ น้องอาอายสกุณพรเสียงวิหก น้องแนะนำตัวแบบนี้ น้องอาอายสกุณาเสียงวิหกค่ะ น้องก็สิบอกประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ น้องเก่งมากน่ารักมากนอนรอในกลุ่มตั้งแต่วันแรกแล้วจ้า ไปไปซื้อบัตรเลยค่ะ รักโตเกียวรักน้องอาอายจ้า นี่นะคะ พี่น้องค่ะแฟนคลับแม่ยกก็คือรอติดตามนะคะน้องอาอายเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะปิดฤดูกาลทางวงหมอลำเสียงวิหกไปแล้วนะคะ การเคลื่อนไหวนะคะ กิจกรรมต่างๆ ของน้องอาอายก็ยังเคลื่อนไหวไปทุกทิศทางพี่น้องค่ะ แล้วก็แฟนคลับแม่ยกเนี่ยก็รอ support ทุกทิศทางจริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะไปขึ้นเวทีไหนรับเชิญของใครนะคะ แม่ยกก็พร้อมที่จะไปคล้องมาลัยน้ำใจน้องอาอายสกุณพรนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วยังมีคนบอกอีกนะคะว่าขอบคุณบอสบิ๊กจ้าที่ให้โอกาสน้องนะคะ มาร่วมสร้างผลงานในครั้งนี้ และหวังว่าครั้งต่อๆไปบอสบิ๊กคงจะให้โอกาสน้องอาอายอีกค่ะ จากใจ FC เสียงวิหกค่ะดีใจมากๆนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ แฟนคลับก็ต่างดีใจนะคะ มาหลายคนแท้จ้าดารารับเชิญนี่นะคะพี่น้อง ก็บอสบิ๊กนะคะ ถ้าทำอะไรก็ทำแบบสุดๆ จริง ๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะสุดยอดมากๆนะคะ บอกได้เลยคำเดียวนะคะ คุณผู้ชมค่ะว่าแบบ ปังแฮงอีหลีนะคะสำหรับบอสบิ๊กเองแล้วเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็คือแบบทำได้ถึงใจมากๆนะคะ บอกเลยว่าแฟนคลับแม่ยกเนี่ยไม่ว่าจะศิลปินท่านไหนมานะคะ คุณผู้ชมค่ะต้องรอ support ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ แล้วก็ศิลปินรับเชิญด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะเหมือนแววๆครั้งนี้น่าจะมาสองท่านนะคะ อันนี้เพิ่งได้ยินมาเหมือนว่าจะมาสองท่านแล้วก็คือเป็นคุณเบลนิพาดานะคะ แล้วก็น้องอ๊ะอายสกุณพรนี่แหละค่ะคุณผู้ชมขา แฟนคลับก็บอกว่าบันเทิงบันเทิงคักเนาะอ๊ะอายว่าซั่นพี่น้อง เจอกันที่หน้าเวทีเลยจ้ะน้องอ๊ะอายลูกพ่อนกนี่นะคะ ช่วงนี้ผู้ใหญ่บ้านรักเด็ก ช่วงนี้เด็กจะเข้าหาเยอะรักบอสรักผู้ใหญ่บ้านรักทุกคนในค่ายโตเกียวมิวสิกทุกๆคน น่ารักมากนี่นะคะ รอเข้ากลุ่มเลยจ้าขอบคุณนะคะ สมหวังแล้วรอบนี้ อยากไปหน้างานจังอยู่ไกลเกิน ต้องมีสักวันนะคะพี่น้องค่ะต้องมีสักวันที่ได้ไปนะคะ ใครมีโอกาสนะคะ อย่าพลาดโอกาสดีๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง ๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็หลาย EP เนี่ยต่างได้พวงมาลัยน้ำใจเนี่ยจากแม่ยก FC นี่เยอะมากๆค่ะ คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยจริง ๆนะคะ ใครมีโอกาสต้องไปชมให้ได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ บอกเลยว่า FC เสียงวิหคเนี่ยรอมานานมากๆนะคะ กับโอกาสนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ บางคนก็บอกว่าให้ร้องกับน้องซีแกมน้องลีโอเนี่ยเด้อค่ะวันที่รอคอยรอนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ บางคนก็ได้พูดถึงบอสบิ๊กอย่างนี้ค่ะ โดยบอกว่าเอาจริง ๆ นะ รู้สึกได้เลยว่าไม่ว่าจะวงการดารา หรือวงการขายของออนไลน์ หรือวงการเพลงหมอลำค่ะ คุณผู้ชมค่ะเขาจะอ้าแขนรับบิ๊กกันแทบทั้งนั้นนะคะ อย่างว่าแหละเนาะคนเขามองเห็นศักยภาพในตัวบิ๊กเขาถึงได้สนับสนุนบิ๊กและค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะนี่แหละค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเข้ากันกับปลาทูน้อยเลย เด็กอัจฉริยะจับร้องเพลงในใจเสาะที่เกาะนาคีนะคะพี่น้องคะให้เพื่อนร้องคู่กันว่าซั่นพี่น้องค่ะ บางคนก็อยากให้ร้องคู่กับน้องซีแกลบนะคะ น้องลีโออะไรแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมเพื่อแบบว่าเพิ่นสามารถแบบเคมีเข้ากันพี่น้องค่ะแล้วน้องอาอายเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็มีความทะเล้นอยู่ในนั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะหลายคนก็เลยหลงรักน้องอาอายนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ยิ่งบอสบิ๊กเนี่ยเอามาขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกแบบนี้เรียกได้ว่าบันเทิงแน่นอนนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะรับรองว่าสนุกแน่ๆค่ะ ใครไม่มีโอกาสนะคะ เข้ากลุ่มปิดรอเลยนะคะบ่มีโอกาสได้ไปเบิงติดขอบเวทีค่ะ เข้ากลุ่มปิดรอเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แม่ๆก็รอติดตามเชียร์กันแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องอาอายสกุณพรนะคะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าชื่อเสียงของน้องเนี่ยไม่เคยแผ่วจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็มีคนให้การตอบรับเยอะมากๆนะคะ น้องอาอายก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่เก่งมากๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เก่งแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ ได้รับคำติชมนะคะ จากบอสนกพงศกรอย่างไรนะคะ น้องก็ได้เก็บมาพัฒนาตัวเองนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็แบบสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็เก็บเอาคำติชมทุกอย่างเนี่ยมาพัฒนาเจ้าของจนว่าพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะไม่แปลกเลยจริงๆนะคะทำไมแฟนคลับแม่ยกถึงได้รักน้องเยอะขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องตามไปให้กำลังใจน้องแล้วนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตฝากผลงานค่ะของน้องลีโอโตเกียวมิวสิคค่ะล่องมูลนะคะคุณผู้ชมค่ะไปฟังกันได้แล้วนะคะเพิ่งออกมาล่าสุดเมื่อวานนี้เลยค่ะคุณผู้ชมใครที่ยังไม่ฟังไปติดตามฟังกันได้เลยนะคะยอดวิวพุ่งหลักแสนแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมไปติดตามชมแล้วก็ไปปั่นยอดวิวให้น้องลีโอด้วยนะคะคุณผู้ชม ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะคะรอเชียร์รอติดตามให้กำลังใจทางน้องอาอายด้วยค่ะแล้วก็ทางศิลปินโตเกียวมิวสิกทุกท่านด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมไปติดตามกันนะคะวันที่16กรกฎาคมนี้ค่ะทางกลุ่มปิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ